สวัสดีครับพบกับผมช่างไมโครครับผมบ่ได้มาพากย์เสียงแบบนี้นานแล้วนะครับย้อนมาขี้ขลาดนะครับมื้อนี้ก็สิมาในทรง Two Block คือเก่าครับแล้วก็เซ็ทเป็นทรงค่อมม่าน่ารักแบบนี้นะครับขอบคุณนายแบบคนนี้นะครับลูกค้านะครับมาจาก TikTok นะครับ ผมก่อนตัดกันยาวประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็นนี่ครับลูกค้าบ่ได้ตัดมาโดนหลายเติบแล้วครับโอเคหวีผมเสร็จเรียบร้อยครับเช็ดลูกกะโหลกลูกค้าจักหน่อยบ่เคยตัดกันมาก่อนครับตัดครั้งแรกนะครับลูกค้าโจทย์ก็คืออยากได้ Two Block ข้างหน้าบ่ทิ่มตาแล้วก็ด้านข้างบ่สั้นแรงนะครับแล้วก็ให้มันมีเนื้อผมสีหลายๆเนี่ยนะครับผมก็สิใช้หวียกตัดขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับยกลอยๆตัดนะครับถ้าเป็นเอ่อถ้าคนบ่ชำนาญก็แนะนำให้เป็นฟันรองเบอร์ประมาณเบอร์ห้าไปเลยก็ได้ไถนะครับแล้วก็ค่อยมาใช้หวีในการเก็บอีกทีหนึ่งนะครับแต่ของผมนี่แบบถนัดแบบแมนนวลนะครับประมาณนี้ละใส่หวียกขึ้นมาลอยๆแล้วก็ตัดค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆอย่างประมาณนี้นะอ่าตัดเสร็จเราก็เช็คเบิ่งนะครับเก็บแมสลูกค้าเก็บสายแมสลูกค้าจักหน่อยนะครับอ่าปรับภาพให้เร็วนิดนึงครับโอเคหลังจากนั้นครับผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลาเป็นการเกลี่ยนะครับให้ผมด้านข้างนี่มันดูนุ่มนวลแล้วก็การใช้ปัตตาเลี่ยนตัดบางทีมันบ่สามารถจัดการกับเส้นผมได้เบิดคุเส้นนะครับผมก็สิใช้หวียกในแนวขนานกับเส้นผมแบบนี้ตึ๊ดๆๆๆขึ้นไปเก็บรายละเอียดนะมันก็สิดูนวลขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปครับเป็นการกันขอบนะครับโจทย์ก็คือทรงนี้บ่สั้นนะด้านข้างนะอย่าลืมนะครับแต่เราใส่ฟันรองไถไปเลยก็ก็สิได้ฟีลอีกแบบหนึ่งก็เท่อีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้ก็สิเก็บโดยการใช้ฟันรองคู่กับหวีเนาะเอ้ยปัตตาเลี่ยนคู่กับหวีโอ้ยเว้าไปมั่วซั่วทั่วทีปนะครับอ่าบังแหน่จักหน่อยครับบ่เป็นหยังโอเคหลังจากนั้นครับผมไปยืนด้านหลังแล้วก็เช็คโครงสร้างนะครับตั้งฉากแล้วสวยงามแล้วยังนะครับแต่ว่าทันยังก็เก็บรายละเอียดไปอีกให้มันสวยงามครับหลังจากเราตัดแล้วแล้วครับทำความสะอาดนะครับปึ๊บโอเคด้านข้างแล้วเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราจะไปจัดการผมด้านบนแล้วนะครับผมสิจัดการบริเวณด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังกับผมสิแบ่งโซนเป็นกลางใบหูนะครับไปทางหลังนี่สิเอิ้นโซนด้านหลังนะครับโซนด้านหน้าก็สิเป็นกลางใบหูมาด้านหน้านะครับผมสิดึงไปตัดอยู่ตรงทุยเลยนะครับ จากคลิปที่เห็นนี่ก็ผมก็สิแบ่งเป็นประมาณสาม section นะครับ ดึงลงไปตัดที่โครงสร้างด้านล่างเลยนะครับ ต่อไปผมก็สิดึงมาตัดโครงสร้างด้านข้างนะครับ เดี๋ยวปรับ speed เนี่ยฝั่งนั้นมันบ่เห็นนะครับ มา มาเบิ่งทางนี้นะครับ ก็สิแบ่งเป็นสาม section คือกันนะครับ แบ่งเป็นสามช่อนั่นล่ะไป นี่ดึงลงมาตรงๆนะครับ เฮากะว่ากรอบทรงเนี่ย เฮาสิให้มันตกส่ำใดนะครับ เฮาก็ตัดส่ำนั้นล่ะนะครับ อยากให้มันยาวเลยหูลงมา แปะอยู่หัวเข่าพู้นก็ได้นะครับ ถ้าผมยาวพอนะครับ แต่นี่บ่นะครับ สิเว้าเฮ็ดหยัง <laughs> อ่า แล้วผมก็สิดึงยกเช็กเบิ่งว่าส่ำกันบ่ บ่ส่ำ ก็เฮ็ดให้มันส่ำกัน ฟึบ speed ในการตัดของผมก็สิ feel ประมาณนี้เลย ยงโยยงโยอยู่จักแม่นเฮ็ดอิหยังนะครับ ลีลา ไปครับ อ่า แล้วเรียบร้อยครับผม ต่อไปครับ เฮาสิหวีผมหันหน้า เดี๋ยวมันสิถูกแมสลูกค้านะครับ แบะ face shield ไปก่อน เพื่อเฮาสิทำงานได้สะดวก เศษผมก็สิบ่ลงไปตกอยู่แมสลูกค้านะครับ กะความยาวให้พอดีจากที่ ถามว่าพอดีส่ำใดก็พอดีก็คือส่ำว่าคุยกับลูกค้าแล้วว่าลูกค้าโอเคส่ำนี้ก็คือตัดส่ำนั้นนะ นึกออกบ่ ความยาวนี่เป็นลูกค้าเป็นคนกำหนดเดะ ส่วนความพอดีเราก็คุยกับลูกค้าว่าเออตัดออกมา แบบมันสิได้แบบใดอิหยังประมาณนี้ บางทีลูกค้าต้องการสั้นเกินไปแต่ทรงที่ลูกค้าได้มันต้องยาวจั่งซี้ เราก็ต้องเว้าถึงความเป็นไปได้พร้อมนะครับ อธิบายให้เขาฟังให้มากที่สุดก่อน จนเข้าใจแล้วค่อยตัดนะครับ คุยกันให้มันรู้เรื่องก่อนตัด บ่แม่นว่าตัดไปก็เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นอยากเปลี่ยนทรงมันก็สิยากเราอีกล่ะ ตัดยังไงให้ได้เงินสองเท่าว่าซั้นก็ตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งจนสิแล้วแล้ว ลูกค้าเปลี่ยนทรง <laughs> ตัดสองทรงในเทื่อเดียวก็คิดหัวมันสองเท่าแล้วติ <laughs> โอ้ย กลยุทธ์แต่อยากหัวครับ อ่า มาเบิ่งใน ผมก็ตัดกรอบทรงนะครับ เอาง่ายๆคือช่วง ช่วงเวลานี้คือตัดกรอบทรงอย่างเดียวเลยบ่ทัน layer เนาะ อ่า ตัดกรอบทรงแล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปครับสิ layer ผมด้านบนนะครับ layer ผมด้านบนก็สิเป็นการแบ่งผมตรงกลางศีรษะนะครับ แล้วก็ดึงตัดตามขนานกับรูปกะโหลกศีรษะเลยนะครับ รูปกะโหลกศีรษะเป็นแบบใดนะครับ เราก็ดึงไปตัดตามนั้นเลย อันนี้คือใกล้ความยาวทั้งเบิดแหละ มา พอได้ความยาวตรงกลางแล้ว เมื่อกี้เราตัดกรอบทรงด้านข้างแม่นบ่ ดึงเฉียงไปตัด ให้มันเชื่อมกัน ให้มัน connect กันนะครับ Improvisation พู้นแหล้วฝรั่งเขาเว้า ฝรั่งใหญ่นะครับ มานำๆไป ตัดให้เบิ่งแล้วก็อธิบายให้เข้าใจนี่มันก็เป็นเรื่องยากอยู่เดะสำหรับคนที่เว้าบ่ค่อยรู้เรื่องคือผมนะครับอ่ะแต่ก็อยากแนะนำแต่ก็อยากสอนสำหรับช่างใหม่ๆนะครับบัดเทื่อมันจั่งสิบ่ติดปัญหาแกะออกระวังคิ้วลูกค้าหลุดเดะสละต่อไปครับขั้นตอนต่อไปก็เป่าซะแล้วให้มันแห้งนะครับแล้วเราก็สิมาเก็บรายละเอียดความหนาความบางความบ่พอดีความเป็นทรงนะครับเนื่องจากตอนผมเปียกนี่เราตัดให้มันเป็นโครงสร้างของทรงผมทรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันสิบ่สมบูรณ์แบบเนื่องจากเรายังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดนะครับเราสิเพิ่ม texture ก็ตอนนี้ผมแห้งแล้วนี่นะครับมาผมก็เริ่มครับเริ่มไล่กรอบทรงก่อนตัดว่าหั้นซ้ำกันบ่นะครับ <laughs> ตอนผมเปียกก็ตัดให้คร่าวๆก่อนนะค่อยมาเก็บรายละเอียดตอนผมแห้งมันก็สิเห็นชัดนะเอา point cutting ออกไปนะครับเป็นการ dip point เข้าไปนะครับเรียบร้อยหม้องใดมันบ่ทันงามก็เฮ็ดนะครับถ้ามันงามแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดบอกบอกเป็นสูตรบ่ได้ถ้าแบบเอามือเสยๆเข้าไปแล้วมันยังแบบติดๆหลังๆมือแสดงว่ายังใช้บ่ทันได้ความความเวลาผมเช็กจับเสยจับปัดไปซ้ายขวาอยู่หั้นล่ะผมเป็นคนแบ่งผมบ่ค่อยเคลียร์เวลาผมมันแห้งนะก็สิใช้กิ๊บหนีบออกมาแล้วเฮ็ดเป็นสั้นๆเอานะครับสไลด์ออกไปครับตรงไหนมันยังดูหนาก็สไลด์ออกถ้าไผบ่ถนัดก็กรรไกรฟันปลานำมันโลดครับแต่ว่าก็ต้องแบบหมั่นเช็กดีดีว่ามันมันงามบ่นะมันมันสิออกหลายเกินไปหรือเปล่าบางทีแบบเราใช้กรรไกรฟันปลามันเตลิดเนาะอ้าวปรับสปีดให้มันเร็วๆครับเฮ็ดไปเช็กไปมึงไปครับสิเอาให้งามส่ำใดก็ถ้ามีเวลาหลายก็นำนำไปเลยครับ <coughs> โอ้เสลด หมอนี่มันเร่งคักเร่งเนี่ยจะบ่ได้ย่อเร่ง อ่าแล้วเรียบร้อยครับผมผมเสร็จตอนเสร็จนี่บ่ได้ถ่ายเมืองน้ำมันดนเนาะ นี่ครับตัดแล้วเรียบร้อยครับเสร็จผมแล้วนะครับทั้งหน้าก็มีจังหวะ เป็นคอมมานะครับ นี่สวยงามครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับช่างใหม่ๆก็เอาไปปรับใช้ลองเมืองเลยครับขอบคุณหลายๆครับ